นี่เขาทำบุญเป็นการชนะการให้ทั้งปวง นี่การนี้เป็นการมหากฐิน เป็นการที่เราละกิเลสได้หรือไม่ ละทิฏฐิมานะ ได้หรือไม่ ละโลภโกรธหลงได้หรือไม่ ถ้าลูกละได้ ลูกก็จะสามารถ ทำลาย บาปอกุศล การนี้เป็นการที่ได้บุญมากกว่าอานิสงส์กฐินอีก การที่ละความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้ พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเลิศประเสริฐที่สุดกว่าใครใดๆในการภพรูปภพและอรูปภพ ลองคิดดู แต่ว่ามหากฐินเลิศประเสริฐก็ยกไว้แห่งสมมุติ แต่ถ้าจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องล่ะวิมุตติหลุดพ้นล่ะเลิศประเสริฐกว่ามหากฐินที่เป็นสมมุติ เอาที่สุด แห่งจิตบริสุทธิ์ให้เกิด เดินจงกรมนั่งภาวนา พิจารณาธรรมะพิจารณาใจตัวเองนี่แหละ อย่าไปพิจารณาอย่างอื่น นั่นพิจารณา